สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องที่นำเสนอความรู้กับเกี่ยวกับเงินตราต่างประเทศนะครับ ที่มีมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ เป็นองค์ความรู้นะครับในการสะสมเหรียญหรือว่าท่านใดที่มีเหรียญอยู่แล้วก็สามารถ มาดูคลิปนี้หรือวิดีโอนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับ อัปเดตราคาเหรียญที่มีการซื้อขายกันของนักสะสมทั่วโลกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเหรียญมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ ที่ได้มีการซื้อขายกันเมื่อ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับว่า อัปเดตราคาแต่ละเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ และพร้อมประวัติของเหรียญดังกล่าวนะครับ สำหรับในเบื้องต้นของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเอาเหรียญ ต่างประเทศนะครับ เหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีการซื้อขายกันจริงๆ หรือว่าที่มีใช้ในปัจจุบันนะมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่ ยังไม่มีการซื้อขายที่มีราคาสูงนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ ก็ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบเซนนะครับ เหรียญสิบเซน เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ มูลค่าของเหรียญก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ก็คือสิบเซนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ยัง หาได้ง่ายนะครับ เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ให้เอามารับชมรับฟังกันก่อน เพราะว่าเหรียญแต่ละประเทศนั้นก็มีเอกลักษณ์รูปแบบแตกต่างกันไปนะครับ ท่านที่ชอบสะสมเหรียญก็สามารถ สะสมเก็บไว้ ดูเล่นหรือว่าเอาไว้สะสมในอนาคตได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็เป็นเหรียญขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ รูปแบบของเหรียญนั้นก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นราคาที่ซื้อขายกันก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ เก่าแล้วนะครับ ด้านหลังของเหรียญถือว่ามีเอกลักษณ์สวยงามมากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ซึ่งมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญราคาอาจจะลดลงมาบ้างนะครับ เพราะว่าสภาพของเหรียญนั้น มีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ไปดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงหลักแสนหลักล้านกันนะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญปี สองพันสอง นะครับ เหรียญปี สองพันสอง มูลค่าสำหรับเหรียญนี้ก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ละเหรียญแต่ละประเทศมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปตาม รูปแบบที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ที่มีมูลค่าราคาหลักแสนหลักล้านกันนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มูลค่า หน้าเหรียญนะครับก็ สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบ ดอลลาร์ Gold Eagle นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ทองคำที่ผลิตในโรงกษาปณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในช่วงปลาย ศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ชุดเหรียญที่ช่างแกะสลักเหรียญของโรงกษาปณ์ในขณะนั้นนะครับ เป็นคนออกแบบขึ้นมานะครับ โดยออกออกแบบโดยโรเบิร์ตสกอตนะครับ ซึ่งเป็นช่างที่แกะสลักเหรียญของโรงกษาปณ์ในยุคนั้นนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำที่หายากมากๆนะครับ ปีที่ผลิตก็คือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มูลค่าของเหรียญก็คือ สิบ ดอลลาร์ในยุคนั้นนะครับ แต่วัสดุที่นำมาใช้ในการสร้างเหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นทองคำนะครับ ทองคำ โดยผู้ออกแบบชื่อโรเบิร์ตสกอตนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปเหมือนผู้หญิงเสรีภาพนะครับ หันไปทางด้านขวานะครับ หันไปทางด้านขวานะครับ สังเกตจากที่เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับ หันไปทางด้านขวาของเหรียญครับ สำหรับด้านหลังนั้นเป็น รูปนกอินทรีนะครับ เป็นรูปนกอินทรี ขนาดของเหรียญนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ สามสิบสาม มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า กรัม ซึ่งเหรียญนี้นั้นความบริสุทธิ์ของทองคำนั้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหก นะครับ หรือ ยี่สิบสอง กะรัตนะครับ ยี่สิบสอง กะรัตถือว่า เป็นเหรียญทองคำที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งมูลค่าของ เหรียญในยุคนั้นก็เท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เหรียญนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ถ้าสภาพดีๆก็จะมีราคาแพงนะครับ จะมีราคาแพง สำหรับ สภาพของเหรียญนะครับที่อยู่ในสภาพดีนะครับก็คือไม่มีการสึกหรอมากนักนะครับ ก็จะทำให้มูลค่าของเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับความหายากของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ไม่ได้หายากมากนักนะครับแต่เหรียญที่อยู่ในสภาพดีๆนะครับ ที่ยังไม่ได้มีการใช้จะต้องมีการรับรองจากบริษัทนะครับที่จัดอันดับเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งอาจทำให้มีมูลค่าราคาสูงขึ้นได้นะครับ สำหรับราคาในท้องตลาดปัจจุบันเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งสภาพเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้สภาพก็ ยังพอใช้ได้นะครับยังพอใช้ได้ก็ถือว่า มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งการผลิตเหรียญดังกล่าวนี้นะครับผลิตเหรียญดังกล่าวนี้ก็ มีจำนวนการผลิตประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับมีการผลิตมาในยุคนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งบางเหรียญนั้นที่อยู่ในสภาพยังไม่ได้ใช้งานนะครับอาจจะมีราคาสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเกิดยังไม่มีการใช้งานนะครับท่านก็ลองเอาประมาณสามสิบสามบาทคูณเข้าไปนะครับ สี่ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐจะเท่ากับกี่บาทไทยนะครับ ดังนั้นเหรียญดังกล่าวนี้ก็อาจมีการปลอมแปลงเพราะว่ามีมูลค่าราคาสูงนะครับ ซึ่งเหรียญนั้น เหรียญดังกล่าวนี้นั้นก็ สามารถให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบได้นะครับมีหนังสือรับรองในการซื้อเหรียญดังกล่าวซื้อขายเหรียญดังกล่าวนะครับซึ่งถ้าสภาพสวยๆแล้วก็ยังไม่มีการใช้งานก็มีมูลค่าสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีมูลค่าราคาสูงนะครับถ้ามีสภาพใหม่ๆนะครับเหรียญนี้ก็ สูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมูลค่าสิบเหรียญ สิบดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากมากๆนะครับ ท่านใดมีสะสมอยู่หรือว่า เคยพบเจอที่ไหนก็ลองเอามาเทียบเคียงดูกันได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกัน เช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการหาข้อมูลดีๆ อันเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ